สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังสงสัยว่าตัวเองอยู่ใกล้จุดการแพร่ระบาดโรคโควิดหรือไม่นะครับ วันนี้ผมมีเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากนะครับ สามารถบอกได้ว่านะครับ เราอยู่ใกล้จุดการแพร่ระบาดโรคโควิดหรือไม่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณรัก กดแชร์ให้กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ในมือถือของเราขึ้นมา ไปที่ช่อง ยู อาร์ แอล ให้เราพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท จิตอาสา ดอท แคร์ เจ ไอ ที เอ เอส เอ ดอท ซี เอ อาร์ อี Enter หนึ่งครั้ง ระบบก็จะแสดงตำแหน่งที่เราอยู่ พร้อมกับสถานการณ์รอบข้าง ในเว็บไซต์ตัวนี้จะบอกอะไรเราได้บ้าง บอกวัด บอกจุดพักคอย บอกโรงพยาบาลสนาม บอกโรงพยาบาล บอกจุดตรวจโควิด บอกจุดฉีดวัคซีน พร้อมกับการบอกระบบ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือ ถ้าเราต้องการทราบจุดแสดงตำแหน่งต่างๆ ให้เราติ๊กถูกตามที่เราต้องการ ณ ที่นี้ผมติ๊กแค่ สาม จุดก็คือจุดพักคอย โรงพยาบาลสนาม แล้วก็สัญญาณ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือ ถ้าเราต้องการดูตำแหน่งของเราใกล้มากขึ้น ให้เราดับเบิลคลิกหน้าจอเราสองครั้ง เท่านี้เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่า บริเวณที่เราอยู่ หรือรอบข้างบริเวณที่เราอยู่ เป็นจุดเสี่ยงในการแพร่ระบาดโรคโควิดหรือไม่